ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผมเบสซีเฮดอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผม เป็น EP ที่2แล้วโว้โห EP ที่2 EP ที่3นะ EP ที่2แหละ ใช่ไหมอ่ะ น่าจะ EP ที่2แล้วครับทุกคน ก็วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ ให้ตากล้องซูมข้าง เอ้ยไม่ใช่ ให้คนตัดต่อซูมข้างล่างหน่อย ใช่ครับ ตัวใหม่ นี่ครับผม Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับผม เป็นตัวที่ผมเอาเชฟไปแลกมานะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มหรอก แต่เพื่อความสายฟรีของเรา เราจะไม่เติมอะไรทั้งสิ้น เราก็จะแลกมา ถึงแม้จะเสีย ก็จะยอมแลกเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดู ป่ะ งั้นเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างให้กับคลิปนี้ด้วยกันนะครับผม ผมลืมบอก กดไลค์หนึ่งที กด sub หนึ่งที มึงอย่าไปกดสองทีนะ โอเค ไปรับชมคลิป โอเคนะครับผมเราอยู่กันในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Endless Mode กันนะครับผม อยู่กันใน Endless Mode กับตัวละครทั้ง 5 ตัวด้านล่างเลยนะครับผม ก็จะมีซานต้า มีมิวอิง มีแอตโต มีคิวบิด แล้วก็มีเลเวอร์คอนนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าทีมเซตเนี้ย แค่มิวอิงกับเลเวอร์คอนนะครับผม ก็สามารถพาท่านผู้ชมไปด่านที่ประมาณ 70 กว่าๆได้อะ คือตัวละครตัว Legendary ตัวใหม่โหดมากเลยนะ คือผมจะบอกคือแบบเขาโหด คือตัวละครเขาดีจริงอะ ต้องหามาใช้ให้ได้นะครับ ตัวมิวอิงตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าโดน nerf ยัง น่าจะยังมั้ง หรือว่าโดนแล้ว ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับผม ถ้าโดน nerf มันก็น่าจะยังคงเก่งอยู่ดีแหละ มั้ง นะครับผม มางั้นเดี๋ยวเราจะอัพซานต้าก่อนนะครับผม อัพซานต้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวฝากคนตัดต่อ time skip จนกว่าเราจะวางเจ้าตัว Astro ไทอัปเกรด Titan Cameraman ได้นะครับผม ไป time skip
Raise a cup up for all my day ones. Two Middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No lead to league we made ya. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright.
Easy.
Eh, eh, eh,
Kehlani, I got you.
eh,
Yeah.
eh.
And it's a feeling that I can't explain. How you make it in your team still stay the same. Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more. Go hit the Bentley store and no credit card debts no more. I bought the crib and it's an escrow now, so you don't never have to worry about how you gon' pay rent no more. I put my team in position, now they making a killing. Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with them, ordering bottles of the Ace when they send them. Till it ain't enough space up on the table to fit them. Go ahead and
Raise a cup up for all my.
โอเคนะครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องวางเจ้าตัว Astro Upgrade Titan Camera กันเลยนะครับผมค่าตัววาง 2,500 นะครับ วางไว้ตรงนี้ โอเค ค่าตัววาง 2,500 นะครับ นี่ ลักษณะทางกายภาพตอนเริ่มวางนะครับผม นี่เท่เท่เท่โอเคนะครับผม อัพขั้นแรกใช้ 3,500 นะครับผม damage จะบวกเพิ่ม 650 จะบวกวง 10 จะลบ cooldown 0.05 วินะครับผม แล้วก็จะบวกวงระเบิด 2 เนาะ อัพไป 3,500 ตอนนี้ damage 1,400 นะครับผม วง 40 cooldown 0.2 วิ แล้วก็วงระเบิด 12 นะครับผม ไหนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีปีกข้างบนแล้วก็ jetpack ใช่ไหม ใช่ โอเค อัพขั้นต่อไปเลยนะครับผม 4,500 ตอนนี้นะครับผม damage 2,500 วง 45 cooldown 0.2 เท่าเดิม แล้วก็วงระเบิดกลายเป็น 14 นะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนบอสมาพอดี ไหนลองดิ ขั้น 3 จะได้ลองไหมเนี่ย ด้านหน้ามันเก็บเรียบเลยอะได้ลองแหละ ไหนไหนโชว์พลังของที่แท้จริงของเจ้า โอ้ ไม่ต้องโชว์ละ วงมันกว้างแค่ไหนเนี่ย โอ้โหกว้าง โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ 7,500 ตอนนี้ damage 5,000 วง 50 cooldown 0.2 เท่าเดิม แล้วก็วงระเบิด 15 นะครับผม ก็นี่นะครับบุคลิกของเขา ว้าว ถือว่าใช้ได้นะ อัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้ 10,000 เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ตอนนี้นะครับผม damage 7,800 วง 55 cooldown 0.2 วงระเบิด 10 เท่าเดิมนะครับผม นี่ดูดูดู ดูดูดู นี่ นี่เป็นยิงเป็นลำแสงเลเซอร์ เออ ยิงเป็นเลเซอร์คล้ายๆกับเรเวอร์คอร์เลยอะ คล้ายๆกับตัวเนี้ย อุชิบหายไม่ได้เอาตัวกันหลับมา อุชิบหายของแท้ไม่ได้เอาตัวกันหลับมา โอเคนะครับผม อัพขั้นสุดท้ายนะครับผม อัพขั้นสุดท้าย 18,000นะครับผม อัพไปเลย damage 11,000นะครับผม damage 11,000ทุยลิ้นพัน damage 11,400นะครับผม วง 65 cooldown 0.2 วิ แล้วก็ toilet slow นะครับผม 60%แล้วก็วงระเบิด 20 นะครับ วิตัวดีนี่หว่า เดี๋ยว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 ผมขายเซตข้างหน้าก่อน ผมขายเซตข้างหน้าแป๊บ โอเคโอเคขายขายขาย ตัวเดียวเพียวๆเลย มาแล้วก็ buff buff เอา buff มา buff ระยะ ไปไปไป buff โอ้ ระยะเท่าไหร่อ่ะ 71โอ้ไกลมาก โอ้โห เกือบทั้ง map อ่ะ ได้ทั้ง map อ่ะ โอ้โห โอเคนะครับผม เราจะวางเพิ่มอีกสักตัว โอเค อัปเกรด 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 โอเค อัปเกรด แอตโต อัปเกรด Titan Cameraman 2ตัว เรโวคอน1ตัว จะสามารถ ไปได้สักกี่ wave ไม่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 วางเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ไอตัวเขาดีนะเนี่ย ค่าตัวเขาก็ไม่สูงมากนะครับผม เพียงแค่ 499 Robux นะครับผม ก็ถูกกว่าเจ้าตัว Titan Clockman นะครับ กับ Titan Drillman นะครับผม ถูกกว่า 2 ตัวนั้นนะครับผม ซึ่งมันดีกว่า 2 ตัวนั้นมากๆเลยนะ เออทำไมเขาตั้งราคา 2 ตัวนั้นสูงจัง อาจจะเป็นเพราะทำยากก็ได้ไง นี่มีเลเซอร์สอง มีเลเซอร์สองสองสองเขาเรียกว่า ทุย <sighs> เป็นไรวะชอบพูดขัด มีเลเซอร์สอง เขาเรียกอะไรอ่ะ สองแสงสองเลน สองเส้น เออ มีเลเซอร์สองเส้นนะครับผม จากกล้องแล้วก็จากแกนกลาง อุ้ยถือว่าดีนะ ถือว่าดีเฮ้ยถือว่าเขาทำดีนะเนี่ย เออ เขาทำดีมากๆเลยอะ เจ้ากิจมาละ กิจมา ไหนมาดูเจ้ากิจกัน กิจ toilet นะครับผม ว่าจะเป็นยังไง อัปเกรดไปอีก ไหนเจ้ากิจอยู่ไหน เจ้ากิจโดน slow หรือยัง ก็จะโดนแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะวางมิวอิงสักสองตัวนะครับผมเป็นตัวที่ ทำให้เจ้าตัว toilet นั้นยืนนิ่งๆอู้ อุ้ยทุกคนดูแอตโต้เอ้ยไม่ใช่ดูกิจดิ ดูเลือดกิจดิ โอ้โห เป็นบอสเลือดเป็นล้านซะเปล่า โดนตัว Exclusive ตีตายได้ไงเนี่ย ขนาด Mythic ยังฆ่าแทบไม่ได้อะ แปลว่า Exclusive จะช่วงนี้แปลว่า Exclusive ช่วงนี้จะค่อนข้างโกงกว่า Mythic แล้วใช่ไหมเนี่ย Mythic ตกงานแล้ว Mythic ตกงาน Mythic ตกงาน Godly ก็น่าจะใกล้ตกงานในเร็วๆนี้แล้ว Godly เขาไม่น่าจะนิยมแล้วน่าจะขายกันอย่างเดียวอ่ะ Godly น่าจะใกล้ตกงานเช่นกัน ผมคิดอย่างนั้นนะ มันอาจจะไม่ตกงานก็ได้ เป็นระดับ Godly ซะเปล่า เฮ้ย มึงอย่าจ้วง มึงอย่าจ้วง เออ ยืนไปนิ่งๆ มึงยืนไปอย่างนั้นแหละ เรียบร้อย เหี้ยหลับ ไม่ได้เอาตัวกัน stun มา แย่ เสียดาย ไม่ได้เอาตัวกัน stun มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยืนกันเป็นบือเลย อุ้ย ยืนกันเป็นบือเลย อุ้ย ตัวนี้ก็โกง Legend ใหม่ก็โกงเหมือนกัน Legend ใหม่ก็ยังไม่รีวิวนะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้รีวิวเป็นไอ้เจ้า Accident Astro ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ เจ้าตัว เฮ้ย ทำไมชอบติดเรียกเป็น Accident วะ รีวิวเจ้าตัว Astro อัปเกรด Titan Cameraman ก่อนนะครับผม แล้วเจ้าตัว Mewing ค่อยไปรีวิวในคลิปถัดไปนะครับผม เป็นไรพูดติดขัดตลอด ส่งสายตาหล่อ ส่งเสียงหล่อๆให้อ้ายได้ยินได้บอ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งมันชื่อว่าอะไรอะ มันเป็น Mythic ในกล่องไอ้นั่นอะ กล่องที่มิวอิงอยู่อะ ไม่รู้กล่องอะไร เจสตี้เคทใช่ปะ ใช่เปล่า น่าจะใช่นะครับ เป็นตัวที่ดีมั้ง ที่จริงผมก็เอาตัวนั้นนะครับ ผมไปแลกแอสโตมาเนาะ ไปแลกเจ้าตัวแอสโตอัปเกรด Titan Camera มาเช่นกันนะครับผม โอเค อุ้ยโกงอ่ะ โกง โกง โป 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 ผมรู้ละ โป โป ดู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 ก็โป ดูดูก็รู้แล้วว่าโป มาวางอีก วางอีก วางมิวอิง วางมิวอิง ก็ประมาณ น่าจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับการรีวิวเจ้าตัวอัปเกรด อัปเกรดเด็ด Astro อัปเกรด Titan Cameraman นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบุคลิกของเขาแต่ละเลเวลกันดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมขอเตรียมสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูบุคลิกกันนะครับผม ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วทุกคนผมไม่สามารถเตรียมได้เนื่องจากบอสมันมาพอดีอะ Giant Smooth Toilet มันมาพอดีเว้ย ก็เดี๋ยวเราไปทำกันท้ายคลิปก็ได้ ไปดูกันท้ายคลิปว่ามันเป็นยังไง ตัดคนตัดต่อตัดให้หน่อยตัดนะครับผมความบรรลัยก็ ยังไม่ค่อยใกล้เข้ามาหรืออาจจะใกล้เข้ามาแต่ผมไม่รู้ตัวก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับดูดิมันกองกันตรงเนี้ย คือมันกองกันแค่ตรงเนี้ยแหละมันไม่น่าไปกองกันที่อื่นอ่ะ เนี่ยอู้มันอุ้มกันแล้วมันอุ้มกันแล้วมันเอากันแล้ว มันน่าจะกองกันแค่ตรงเนี้ย แล้วคือตอนนี้ unit ผมเต็มด้วยไง unit ผม15/15ด้วย ก็เดี๋ยวต้องรอเก็บเงินขายซานต้าทิ้งแล้วก็วางตัวไปเรื่อยๆ400,000 500,000 100,000เรียบร้อยครับผมโอเค ตอนนี้ก็ ความวิกฤตก็น่าจะกลับมาเป็น ปกติแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตัดไป wave ที่70เลยละกันนะดูซิว่าจะไปได้ถึงหรือเปล่าถ้าผมไปอยู่หน้าเมนูก่อนก็แปลว่าไม่มี wave ที่70ไปฝากคนตัดต่อตัดอีกรอบนึงตัดครับ แล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่70แล้วนะครับผมพร้อมกับผมได้ทำการ ขายซานต้าทิ้งไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นตัวเพียวๆ15ตัวเลยนะครับเป็นตัวต่อสู้เพียวๆเลย ก็จะมีมิวอิงทีวีแมนอยู่1 2 3 4 5 6มีอยู่6ตัวนะครับผม ที่เหลือ ประมาณ 7-8 ตัว นะครับผมเป็นเจ้าตัว Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับผม นี่ wave ที่70นะครับเป็นบอสเจ้าตัว Giant Turkey Toilet นะครับผมก็ หายเกลี้ยง ก็ไม่ แสน 300,000 200,000 100,000เรียบร้อยครับผมแตก โอเคตัดไป wave ที่80กันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โคตรต่อเนี่ยนะโอเคตัดไป let's go เดี๋ยวผมจะบอกทิปดีๆให้นะครับผมตอนนี้ไม่ถึง wave ที่80แล้วครับ เดี๋ยวผมจะบอกทิปดีๆให้นะครับว่า ให้เอาเจ้าตัวพวกตัว slow ออกนะครับผม ไม่แนะนำให้ใช้ตัว slow นะครับถ้าใช้ตัว slow อ่ะ toilet อ่ะมันจะไม่เกาะกลุ่มกัน หรือเกาะไม่เกาะไม่เกาะเพราะว่าตัวหนึ่งถูก slow อีกตัวหนึ่งก็เดินไปก่อน เฮ้ยเกาะนี่ อ๋อเออ ผมพูดผิด แนะนำนะครับ ให้เอาเจ้าตัว Green Laser มาเล่นด้วยนะครับผม เพื่อให้มัน slow นะครับ เพื่อให้มันเกาะกลุ่มกัน เจ้าตัว Toxic UTC เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ทำไมติดกับคำว่า Toxic วะ เจ้าตัว Astro Toilet เอ้ย เจ้าตัว Astro UTC นะครับผมมันจะได้สามารถยิงเป็นระเบิดออกมาได้ และสามารถจัดการตัวถึกๆ แล้ว ตัวถึกๆ หรือตัวแบบอ่อนๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างไอ้เจ้า Skibidi ตัวเนี้ย เนี่ย อย่างเจ้าปรสิตตัวเนี้ยโหโคตรเยอะเลยอะ เนี่ยนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวโดนจัดการได้แล้ว เพราะว่าเลือดมันอ่อนแล้วก็ด้วยความที่มันโดนตีหมู่ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าโดนตีหมู่ของเจ้า Astro Camera นะครับผมไท Astro Titan Camera มันน่าจะโดน damage พวกน้องน่าจะโดน damage จาก Mewing นะ ไม่น่า เพราะว่า Astro Camera มันไปตีไอตัวนั้นอยู่ไง น่ะไปตีไอเจ้าตัว Frost Skeleton Toilet อยู่ แล้ว น่าจะได้รับ damage จาก Mewing นะ แต่ตอนนี้ความชิบหายใกล้จะบังเกิดละ มันไปตีอยู่แต่ไอเจ้าตัวเนี้ย Frost Skeleton Toilet ซึ่งมันตายยากมาก ตอนนี้นะครับความชิบหายใกล้บังเกิดแล้วครับ มาดูเตรียมตัวดูโฉมหน้าของบอสนะครับ ที่ไม่ใช่ไอ้เจ้าตัว บอส Toilet ตัวนี้นะครับ มันเก่าเกินไปละ โอ้ขนาดบอส Toilet ธรรมดาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเป็นแสนอะ ขนาดบอส Toilet ธรรมดา อะไรอะ มิสซาด บัสซอโอเว่นผมอ่านผิดขออภัยครับ โอ้โหกองกันตรงนี้เต็มเลย ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก ไม่ต้องเดินอะ นี่ UTC อะไรอะไร เอ้า Duo คอนคอ Cargo Toilet Duo Cargo Toilet อยู่ไหนอะ ไหนวะ เห็นแต่นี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 ่ เป็นตัว Toilet ที่โผล่มาตอนที่จีเหลี่ยมมันขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ใช่ปะ เป็นตัว Toilet ขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์มันอยู่ไหนละ มันน่าจะบินเร็วนะ ผมเห็นคนอื่นเขาทำคลิปอะแล้วเห็นมันบินเร็วมากเลยอะ อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างนะครับ เจ้าตัวนี่นะครับผม Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับ โดน buff นะครับผม ตอนแรกมัน slow unit ได้แค่เท่าไหร่นะ 50%นะครับ มันถูก buff ให้ slow เป็น 60%นะครับ ซึ่งผู้สร้างก็ค่อนข้างเห็นใจเลยนะครับ ซึ่งผู้สร้างเห็นใจพวกเรามากนะครับ จึงปรับให้มันแบบ slow slow เยอะๆอ่ะแต่ตอนนี้นะครับปัญหาก็คือว่า ถึงแม้เราจะวาง Revocon ไปมันก็ไม่ช่วยอะไรแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีเงินอยู่21,000นะครับ ซึ่งมันไม่พอต่อการที่จะ วางเจ้าตัว Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับผม โอเคขาย ทุกคนครับ wave ที่ 85 ความบรรลัยน่าจะเกิดนะครับ ดูเจ้าตัวบอสเตอร์กี้ดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณห้าหกตัว slow โอ้โห หลับยาวๆอ่ะ ผมว่าน่าจะชิบหายแน่ๆ ดูซิว่ามันจะชิบหายหรือเปล่านะครับผม เอ้ยไม่อยากให้มันชิบหายอ่ะ เอ้ย สู้เขาหน่อยดิ สู้เขาหน่อย ขอแรงกว่านี้ ขอแรงหน่อย ขอแรงกว่านี้ ถ้าผมได้เจ้าตัวอะไรนะ เจ้าตัว Upgrade Titan Drillman น่าจะ ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถ มันสามารถเอาเจ้าตัว Upgrade Titan Drillman มาลงได้นะครับ แต่มันไม่สามารถติดบอร์ดได้นั่นเองนะครับผม เพราะว่ามันจะโกงเกินไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ Upgrade Titan Drillman แล้ว คนที่เคยได้ Upgrade Titan Drillman อ่ะ คือมันจะโกงมากเลยนะ คือเขาปั๊มได้อ่ะ โดยการที่เขาแค่เล่นต่อละวันเองอะเล่นแต่ละวันคือคนที่ไม่ได้เจ้าตัว Upgrade Titan Drillman อะ คือไม่มีทางแทบไม่มีทางติดบอร์ดเลยเขาก็เลยปรับใหม่ ถือว่าผู้สร้างเขาใจดีอยู่นะ อันนี้คือผู้สร้างเขาเก็บรายละเอียด detail เกี่ยวกับการเล่นเกี่ยวกับอะไรหมดไว้หมดเลยอะโอ้แต่ผมเกลียดไอ้เจ้าไก่เตอร์กี้อะดูดิ มันจะแพ้เพราะไอ้ไก่เนี่ย ไอ้ไก่มันจะทำให้ผมแพ้ครับทุกคน ไปตัด ตอนนี้มาถึง wave ที่ 90 กันแล้วนะครับผม โอ้โห ผมเล่นมาจะเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ เห็นทางขวาบนจอไหม58 นาทีแล้วนะครับผม เกือบจะ 60 นาทีก็คือ1ชั่วโมงแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ถึง wave ที่ 90 แล้ว ดูซิว่าบอสจะเป็นใคร บอสจะเป็นใครเอ่ย เร็วบอสรีบโผล่มา อะไรอะ Broken Heart Toilet บอสแห่งไอ้นั่นอะ บอสในอีเวนต์นั่นอะอีเวนต์วาเลนไทน์เออ85 ล้าน มึงบ้าปะเนี่ย บอสเลือด85 ล้านไอ้เหี้ยแม่ง บ้าปะเนี่ย บอสเลือด85 ล้าน โอเค บอสเลือด85 ล้านนะครับ ก็รู้กันไปแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ก็รู้ไปกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมบอสก็ใกล้ตายแล้วครับเลือดเหลือ7ล้านแล้วนะครับ6ล้านแล้วนะครับ5ล้านแล้วนะครับ4ล้านแล้วครับ3ล้าน 3ล้านเข้าไปแล้วครับ2ล้านเข้าไปแล้วครับ1ล้านครับผม โอเค บอสตาย Broken Heart Toilet โอเคครับผมเจอกันด่านที่100นะครับผม ไปด่านที่100ไปเจอกัน โอเคนะครับผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เพราะคลิปนี้มันยาวนานเกินไปละ เพราะฉะนั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย นี้เราก็อยู่กันในแฟนเพจ BSCH นะครับผม ใครที่อยากเข้าแฟนเพจผม ผมก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ แฟนเพจ BSCH นะครับผม ก็จะมีบริการฟาร์มที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับผม ถ้าเป็น FC ผมนะครับ ติดตามผมนานกว่า2เดือน ผมจะฟาร์มโหมดนี่เลยครับ โหมด Nightmare ฟรีนะครับผม แล้วก็ผมก็จะโพสต์เขาเรียกว่าการอัปเดตต่างๆนะครับผม ซึ่งโพสต์ยังน้อยอยู่นะครับเนื่องจากเพิ่งเปิดเพจได้ไม่นานนะครับผม ก็ฝากไปติดตามเพจกันด้วยนะครับ มาแล้วครับผมสำหรับ Discord ของ Best CH นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Best CH นะครับ Discord ของ Best CH มีอะไรบ้าง ก็จะมีนี่นะครับผมเป็นช่องพูดคุยนะครับผมสำหรับพูดคุยเปิดไมค์พูดคุยกันนะครับผม แล้วก็ช่องพูดคุยโดยพิมพ์แชทธรรมดานะครับผม แล้วก็นี่เลยครับ เกมที่อนาคตอดีตหรือปัจจุบันจะอาจจะทำลงนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ Pet Simulator 99 ไส้กรอกแมนนะครับผม Super Sus Uno Roblox แล้วก็ Mini World นะครับผม ทั้ง 6 เกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่อาจจะลงในอนาคตหรือเคยลงไปแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากเข้า Discord ของ b s c h เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ฝากเข้า Discord b s c h กันเยอะๆนะครับ